สวัสดีจ้าทุกคนกลับมากับ
ฮัลโหล้
BOSSUM อีกแล ว
วันนี้ถึงคราวลูกสาวฝั่ง Tpop ของเราอีกแล้ว
อ่าช่วงนี้เราก็ react T-pop กันอยู่เพลงหนึ่งก่อนหน้านี้เนาะ
สลับสลับ อ่า ก็วันนี้นะจ๊ะเขาเรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของ
อ่ะรอบนี้มากับ
Tpop ใน
เลยเหรอ
ตอนนี้เขาเรียกว่ากำลังฮอตกำลังฮิต ก็คือวง
จริง
โฟร์ อีฟนั่นเองจ้า
โฟร์อีฟ นั่นเอง รอบนี้เนี่ย โฟร์ อีฟ กลับมากับ special อัลบั้มพิเศษที่ชื่อว่า
จ้า Trick or Treat นั่นเองจ้า
อ่า
ก็มาใน concept แบบว่าฮาโลวีนเอิงเอย
อืม เออนี่ฉันชอบความ photo concept เขานะมันมีความแบบเก๋อะเออมันมีความเลิศมันมีความ create
เลิศนะ คือ artwork เขาทำแบบมันมันความสวยนะงานชั้นดีอ่ะ
สวย
เออ บอกเลย อ่ะ ซึ่งวันนี้ โฟร์ อีฟ ปล่อยมาทั้งหมด สี่ เพลงด้วยกันนะจ๊ะ แต่ที่เราจะมา reaction ในวันนี้ก็คือเพลงที่ชื่อว่า Booty Bomb นะจ๊ะอ่า
อ่าบูดี้หนึ่ง
ดูว่าจะ bomb แค่ไหนนะจ๊ะ
อ่ะไปดูกันเลยดีกว่าจ้ะ
Let's go โอ้มีความแบบหน้าภูเขา
Shake it, shake it.
อู้
คือ costume เขาเขาแรงอยู่นะ
อืม อู้
โอ้
บีดเลิศนะ
เอาเลยเอาเลย bomb bomb หนึ่ง
ว้าว อุ๊ยยั่วนะเลิศนะอู้อู้แฮร์สวยมาก
โอ้สวยมาก
อุ้ยอุ้ยสวยมากซีซีข้างหลังสวยมากโอ้เย่โอเคอืมอู้สวยมากสวยมาก
อยู่บนเครนหนึ่ง
อืมอันนี้อืมสวยมากสวยมาก
ชอบมากอ่ะชอบสีผมมากอ่ะ
อู้
โอ้ดีนะดีนะ
คลิปหลุดนะคลิปดีนะอุ้ยอายสวยมากผมสองสีหนึ่ง
ส่งมาดี เออ อุ้ยดีมากเพียวดีมาก
นางบิวมาดีนะนางบิวมาดีนะ
โอ้โอ้ชุด
อู้
ชุดแรงมากโอ้ my god
โอ้ my god
ชุดแรงมาก
โอ้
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 โอ้โอ้โอ้ปวดเอวปวดเอว
โอ้โอ้
โอ้ชุดเขาแบบโอ้
เธอ work สุดอืม
เออลูกหัวหนึ่งลูกหัวกันอีกหนึ่ง
โอ้โอ้โอ้เออ
เออเขาประชันกันเหรอ
ในกรงหนึ่ง attitude ทุกคนแบบ
เออ
เออ โอ้ยชุดชุดดีมาก
อีเนี่ยชีเลิศนะ
เออ หืม เอ้ยอันนี้ pre-hook ไม่เหมือนกันหรือเปล่าใช่ปะ
เหมือนเหรอ
ดูสิเหมือนเหมือนไม่เหมือนกันเลย
ว่าฉันนั้นจะไม่มีวันเปลี่ยนไป ไม่ต้องไปสนใคร ก็แค่ทำตามใจ Come on come and shake my stuff because my hips don't lie.
โอ้ มี back ด้วย Oh my god
คือเปิดในผับหนึ่งอะเอาจริง
Oh my god
ผับไหนไม่เปิดก็คือ
Oh my god โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ ฉันปวดเอวอะ
เออ อืมเต้นแรงกันมากเลยอ่ะ
โอ้ชโอ้ชเออโอ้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 
โอ้โอ้ โอ้โอ้ ฉันปวดเข่าแล้วตอนนี้โอ้โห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 
โอ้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  ถ้าสลายเซลลูไลท์ต้นขามาหนึ่ง
คนฉันฉันเหงื่อเริ่มแตกแล้ว เฮ้ย อู้เห็นปะ
โอ้
เห็นปะ
เห็น Oh my god
โอ้ my god ชุดเลิศ
ตาชมาก
มาก
โอ้ ทุก ทุกคนดู
โอ้ โอ้ my god ทุกคนเหงื่อฉันเป็นเม็ดแล้วตอนเนี้ยร้อนเลยอ่ะ
ทุกคนดูท่าโจรินตอนจบ
ก็ยังไงล่ะเออดูชุดซะก่อนดูชุดซะก่อน
ยังไง
โอ้โห
เออ
กุหลาบไฟไหมล่ะ
ตาชมากอ๋อ
อ่ะ โฟกัสอะไรไม่ทันสักอย่างเลยเมื่อกี้คือแบบ
คือมันมาใส่แบบ
มันถาโถมเข้ามาแบบ
เออ
รัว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 ฉันจะบอกว่าฉันชอบท่อน pre-hook
อืม
pre-hook ดีนะ
ดี
แต่ด้วยความรสก็คือมันไม่เหมือนกันนะ
ใช่มันไม่เหมือนกัน
อัน pre-hook แรกกับ pre-hook ที่สอง
ใช่
ซึ่งแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
จริงส่วนตัวรู้สึกว่าตอน pre-hook มามันกำลังแบบเริ่มละพอท่อน hook ก็แบบอ่าเอิมอืมโอเคไม่ได้แบบเบามากอะไรเท่าไหร่แต่พอช่วงสุดท้ายอ่ะทุกคนมันแบบบูมมาเลยอ่ะ
อือฮึ อือฮึ มันระเบิดอะมัน
ใช่เออมัน
bomb อะ
bomb มันแบบผสานกับ performance แล้วคือมันแบบ
คือดีอะ
oh my god
มันเพลงมันค่อนข้างต่างจากอุลาลากับอ่า LIKE A BLING
อืม
อันนั้นยังดูมีความเป็นแบบแอบแซบอะ
อืมแต่อันนี้มัน
เออแต่อันเนี้ย
ไม่แอบแล้ว
คือแซบอย่างเปิดเผย
ใช่
ก็มาดูสิจ้าอะไรอย่างเงี้ยเออเข้าใจปะ
แล้วก็คือเป็นเพลงที่แบบต้องเปิดในผับมาทุกคนคือมันไม่ใช่เพลงแบบร้องแบบเหมือนเหมือนปกติอ่ะ
จริงคือมัน สนั่นทั่วทั้งใจอะตอนเนี้ยนี่เป็นแค่ special album นะ
ใช่ยังไม่แบบ
นี่แค่ special album เด้อ
เต็มเด้อยังไม่เต็มเด้ออ่ะเราพูดถึงตัวที่เป็นเด็ดเผ็ดมันตัว เอ็ม วี กัน
ไม่พูดถึงไม่ได้คือเป็น
ใช่
เอ็ม วี ที่เรียกว่าไปถ่ายกันที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
เขา
ภูเขาหินอย่างเงี้ยเหรอ
ถ่ายบนเขา
มันคือเขาหินใช่ปะ
ดูมีความ
อืม
ฮึกเหิมดูมีความเท่ขึ้น
ใช่ ดูมีความเท่ขึ้น และมีความเซ็กซี่ไปในตัวด้วย แล้วก็จะเป็นเซตกลางวันแล้วก็กลางคืนเนาะ
ใช่
แอบชอบเซตกลางคืนอยู่เหมือนกันนะ ที่เป็นแบบว่ามีแสงสีชมพู แล้วก็มีแบบ เออ
มีไฟฟาดอยู่ข้างหลังใช่ไหม
ฉันชอบรถแมคโครที่รถแมคโครที่อยู่ข้างหลัง
เออ หนึ่งเป็นท็อปหนึ่ง
<laughs> เป็น prop หนึ่งก็ขุดไปเลยสิจ๊ะเออ
แล้วก็มี ฟ้า แล้วก็มีฟ้าฟาดอยู่ข้างหลังหนึ่ง
อืม เอ็ม วี นี้เขามีซีจง ซี จี แบบพระจงพระจันทร์อะไรอย่างงี้ด้วยนะ ก็คือสวยอยู่นะ
อืม ก็ได้อยู่
เออ อ่ะ ต่อไปเรื่อง choreograph ท่าเต้น อือหือ
อันนี้ให้ให้มาก
ฉันแค่ดูฉันยังเหนื่อยเลยอะ เอาจริงว่า
เหนื่อย คือถ้ามันส่งกับเพลงนะ
คือ Booty Bomb ของจริง คือทั้งสั่นทั้งเขย่าทั้งเด้ง คือแบบอือหือแม่
มาหมด ก็คือเต้นเพลงนี้ทุกวันก็คือน่าจะผอมอ่ะ
โห แล้วชอบกิมมิคที่มี
เออ อันนั้นน่ะ
นี่ท่านี้ไฮไลท์ตอนเกือบตอนจบ
อันนั้นน่าจะเป็นอิมโพไวเอง
แต่เราชอบนะคือตาออมเก๋นะ
ของตาออมเออ
แล้วด้วย inner คือแบบ
ตาชนะ
อุ้ยขนลุกพูดแล้วขนลุก
จริง
ในเรื่องของ costume
costume คือตาชแอบคล้ายกันนะ ชุดแอบคล้ายกันแต่อาจจะ
คอส อือฮึ
detail
อือฮึ
เล็กๆ แตกต่างกันนิดนึงอืม
ที่ต่างกันแต่ที่ต้องพูดถึงเลยก็คือชุดแดงชุดนั้น
อ๋อ
ของไมค์
โอ้ my gosh อันนั้นคือ
ชุดแดงของไมค์ อันนั้นคือ โห
ยังไง
ชุดแดงชุดนี้คือแบบ
ก็คือเป็นชุดว่ายน้ำมาทุกคน
โอ้โห
มันตาชเมล่า
มันแซ่บอะ
ไม่ และอีกคนคือฉันชอบลุคของแฮนนา
เลิศอะ แฮนนาสีผมดีมาก
เหมาะเออเหมาะกับสีผมชมพูมากเลยทุกคนมันแบบดูสวยอ่ะ
ดูเจ้าหญิงดู queen อะ
เออ
เสื้อผ้าหน้าผม makeup เอ็ม วี นี้คือแบบเลิศนะ
ปังก็คือปังคือให้ผ่านเลย
อืมเราชอบ เราชอบลุค ลุคของหลายๆคน อืม คือแบบให้แบบคะแนนเต็มๆเลย
เอาจริงๆคือต้องไปฟังอีกรอบหนึ่ง <laughs> พอมัวแต่อู้อาอู้อากับเอ็มวีอยู่ใช่แต่ส่วนตัวรู้สึกว่า
เนาะเพราะว่าแค่นี้มันยังไม่จุใจ แค่นี้มันยังไม่จุใจสำหรับเรา
แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าชอบชอบมาก
ชอบตั้งแต่ฟังครั้งแรกเลย
เออ คือมันฟังแล้วรู้สึกแบบฮึกเหิมอยากฟังอีก
ค่อนข้างประทับใจ น่าจะถูกใจ for I หลายๆคนแน่นอนในจุดนี้นะจ๊ะ
ใช่ เอาจริงเรามาด้วยความแบบไม่ได้คาดหวังมาก เพราะดูจาก teaser คือเหมือนเหมือนเขาตัดมาแค่โล
อือฮึ
location เดียวแล้วรู้สึกว่า
อ่ะเอออาจจะไม่มีอะไรมากหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ปะ
เออ เพราะมันจั่วหัวว่าแบบ special album อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
พอมาเจอขนาดนี้แล้ว
อ่ะเจอเข้าไป
หนึ่ง
ยังไง <laughs> ก็ต้องให้นะในจุดนี้
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่เพลงนี้เนาะ ก็ยังมีอีกสามเพลงที่เหลืออยู่
ใช่
ซึ่งจริงๆเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เหมือนจะมีเพลงไตเติ้ลสองเพลง
หรอ
ก็คือมีเพลงนี้หนึ่งเพลง แล้วก็
อ๋อ double title หรอ
เพลง อ่า Trick or Treat อีกหนึ่งเพลงใช่
อ่า
ซึ่งน่าจะปล่อย เอ็ม วี อีกเร็วๆนี้
เลิศ
อยากไปติดตามด้วย
ค่ายนี้เขามีเอ็ม วี มี M ตัวทุกตัวนะ
ใช่ มีคอนเทนต์เก่งคือเขาแบบดีนะ
อืม คอนเทนต์มาเรื่อยๆเขาเลี้ยงกระแส
ถือว่าดีนะ
อืม
อ่ะยังไงก็ฝากติดตามกันเลยนะจ๊ะ
ใช่จ้ะ
สำหรับ Special Album นี้นะจ๊ะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe กับเราด้วยนะจ๊ะ
สำหรับนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวไปบอมบอมบอมกันก่อนนะจ๊ะ อันยอง
อันยอง